ถ้าอ่านไปก็ขออภัยด้วยเนาะเพราะว่ามันอ่านยากแปลเป็นไทยผมก็ไม่อยากพูดนะมันไม่ดี เพราะว่า เขาใช้ Google Translate แปลแต่ผมไม่รู้ว่าเขาแปลด้วยอะไรนะ แล้ววันนี้ที่ผมเข้ามาแบบนี้ก็คือผมจะมารีวิวตัวละคร โกโจซาโตรุนั่นเองฮะ ถ้าใครดูมหาเวทผนึกมารก็รู้ว่าเขาเป็นใครนะผมจะอธิบายประวัติย่อเขาสั้นๆก่อนนะ <coughs> แป๊บนึงนะทุกคนเตรียมเสียงก่อนเอาล่ะ คือโกโจซาโตรุเนี่ยจะเป็นชายเหมือนวัยกลางคนมั้งจำไม่ผิด เขาจะเป็นชายลักษณะแบบ ผอมๆ ผมขาว ตัวเองจะปิดตาตลอดนะแต่ปากกับจมูกไม่ปิดนะปิดแค่ตานะเพราะว่าไม่อยากเห็นตาแล้วก็หน้าหล่อๆของเขานะ ว่าไม่งั้นเดี๋ยวสาวๆมาชอบกันนะก็ผมอธิบายเขาสั้นๆแค่นี้นะ ถ้าโกโจจำไม่ผิดนะโกโจซาโตรุเนี่ยเป็นอาจารย์นะของตัวเอก ถ้าใครรู้ชื่อตัวเอกก็ คอมเมนต์มาด้วยนะเพราะว่าผมลืมแล้ว นะก็เอาละวันนี้ผมจะมารีวิว skill นะ โอเคนะครับ ก็ skill แรกนะของโกโจซาโตรุนั่นก็คือไสยเวทย้อนกลับสีแดงซึ่งมันแปลไทยเป็นคำว่าพลิกกลับสีแดงนะฮะช่างมันเอาละ การแหลกเล็กน้อยนะก็คือ ทุกคนจะเห็นใช่ไหมฮะว่าตะกี้ เบคอนของเราเขา ใช้ skill แรก มันเอาจริงๆนะเขามีนิ้วด้วยนะฮะดูนะ มองเห็นไหมครับทุกคนมันมองยากหน่อยนะฮะก็ขออภัยด้วยนะ ส่วน skill ต่อไปนะลิฟสีน้ำเงินนะฮะก็คือ ไสยเวทย้อนกลับ สีชาตินั่นเองนะฮะดูนะครับ ซึ่งโกโจใช้บ่อยสุดแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะในภาค2ผมเห็นเขาใช้อยู่ ดูนะครับเขาจะปาไป มันจะเหมือนโบรูโตะนิดนึงก็คือจะปาไปนะฮะก็คือปาแบบลอยไปเดี๋ยวผมจะทำศัตรูให้ตายนะฮะเดี๋ยวรอก่อนนะผมจะทำศัตรูให้ตายนะฮะแป๊บนึงรอก่อนเพราะว่าศัตรูมันจะตายมันตายยากนะก็เดี๋ยวคอยดูนะทุกคน ก็คือ ดูนี่นะครับ3 2 1ปึ๊บเรียบร้อยสลายนะฮะ จะสลายไปเลยก็คือไม่สามารถกลับมาได้หยอกหยอกคือมันเกิดได้นั่นแหละมันก็เขาก็คือดัมมี่นะฮะ ไม่ต้องสนใจเขามากนะ skill ที่3นะฮะ skill เรียกว่าอะไรอ่ะ การโจมตีด้วยความโกรธแต่ผมไม่รู้นะว่าเขาใช้กับใครผมจำไม่ได้ละเคยเห็นคนต่างชาติเขารีวิวอยู่ว่าเขารีวิวด้วยอะไรกันแน่ เขาตัดต่อแบบนี้ไงผมก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวถ้าผมรู้วิธีตัดต่อเดี๋ยวผมจะมาให้คนดูแล้วกันนะ skill ที่3นะมาดูกันนะแต่ผมจะทำศัตรูให้ตายก่อนนะ เอาเลย3 2ฮึบ นะ มันจะเหมือนในอนิเมะก็ตรงว่าโกโจพอต่อยไอตัวอะไรนะคนดำๆจะผมไม่รู้อ่ะเขาคือใครนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ พอโดนโจมตีแล้วกระเด็นอันนั้นเหมือนในอนิเมะใช่มันเหมือน มากเหมือนมากผมไม่ได้โกหกเหมือนจริง อ่ะต่อไปท่าที่4นะฮะ Infinite เรียกง่ายๆก็คือมุเกนนั่นเองนะ ผมใช้ให้ดู3 2จึ๊บ ทุกคนคิดว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแต่พอต่อย มันจะแรงใช่ไหมแต่พอใช้ท่ากับนี้ ใช่ไหมก็คืออันนี้ cooldown นานเนาะผมจะข้ามไปเลยนะเพราะว่ามัน cooldown นานมาก ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วย นะฮะก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับก็ ขอโทษด้วยเนาะ ก็ช่างมันนะครับ ต่อไปเป็น skill ulti นะครับนะฮะ จะเริ่มแล้วนะครับ3 2 1
ああ、そうか。
ใช่สินะ คงใช่นะ
そうだな。
คงใช่นะโอเค
そうかもな！
นะครับตอนนี้เริ่มเปิด ulti แล้ว skill แรกนะฮะพลิกกลับสีแดงก็คือไสยเวทย้อนกลับสีแดงแต่แตกต่างกันก็ตรงที่3 2 1ดูนะฮะ แต่ก็นั่นแหละฮะมันโหลดนานต่อไปปาล์มสไตล์ ท่านี้น่าจะแบบรุนแรงนะถ้าใครไม่กล้าดูก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาละ โอ้ลอยเลยอ่ะผมไม่เอา skill ที่3นะ skill ที่3มันจะทำให้ ulti หมดเลยอ่ะ ต่อไปโยเทนไคนะครับกลางอาณาเขต
領域展開。
กลางอาณาเขต ค้างอาณาเขตอะไรสิ้นสุด เหมือนในอนิเมะที่สู้กับคา
無料空所。
ตัวหัวภูเขาไฟใช่ไหม โกโจกระตุกคำสาประจำ นะครับ ต่อไปท่าที่3นะครับเอาเลย 1 2 4ไสยเวท ย้อนกลับสีแดง ไสยเวทย้อนกลับชาติรวมกันเป็นหนึ่ง ถึงแม้ภาพมันจะโหลดช้าก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าเกมมันแบบก็เรียกว่าไง iPhone ผมไม่รับรองนะครับ มันรับรองไม่ได้นะ ก็คือมันกระตุกมาก นะครับ กระตุกจริงนะผมไม่ได้โกหก จริงนะ อ่ะ ทุกคนบอกว่าอยากใช้ท่า3ใช่ไหมได้อ่ะท่า3กับ มุกินอ่ะเอาเลย ถึงแม้จะแหลกหน่อยแต่ก็ นะจะให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นยังไง ถึงแม้มันแบบจะรุนแรงนะแต่มันกระตุกด้วย มันแบบเขาเรียกว่าไงอะแบบพอจะได้นะ มันก็ยาก มันแบบ ผมรับไม่ได้อะตอนกระตุกเครื่องมันพัง มันไม่ได้ เออใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะออกคลิปนะวันอังคารนะอันนี้ผมเพิ่งลงคลิปวันอะไรนะ วันนี้วันอะไรเออใช่ ผมลืม <laughs> เออใช่ วันนี้น่าจะวันจันทร์มั้งจำไม่ผิด เออโอเค ก็นั่นแหละจะชวนเพื่อนมาเล่นนะพรุ่งนี้ ผมจะสุ่ม3เกม นะครับ ก็คืออันที่3ก็คือแมปที่ผมรีวิวนี่แหละรีวิวตัวละครนะ ที่ผม นั่นแหละชวนเพื่อนมา บอกแค่นี้เลย มันจะมีแมป3แมปที่ผมจะเข้าไปเล่นก็คือแมป กำจัดซอมบี้ Zombie Attack ที่เมื่อวานผมลงไปนะ ต่อไปก็แมปผีนะ เดี๋ยวให้ทุกคนเดากันเองว่าผมจะเอาเล่นแมปอะไรนะ <laughs> เพื่อนผมกรี๊ดแน่ <laughs> แต่ไม่รู้ว่ากรี๊ดจริงหรือเปล่า เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอะพอเขาเล่นเกมผีปุ๊บ เขาออกเลย <laughs> เขารีบลบเกมนั้นทิ้งเลย เพราะว่าไม่กล้าดูผี สุดยอด สุดยอดมากๆเลย นะครับก็นะ ไม่ตั้งแต่ขอขัดโอเคไม่เมียนามี่สิ normal นามี่นะ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มือถือผมไม่ไหวแล้ว นะครับ ก็ เกิดเพียงแล้วเท่านี้ก่อนเลยนะครับ ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็ อย่าลืมแชร์คลิปของผมด้วยนะ ถ้าผู้ติดตามถึง10นะ ผมจะอัปเกรดตัวละครผมละ ก็คือผมหน้านะ ส่วนถึง100เสื้อกับกางเกงนะ ส่วน 1,000 นะ ผมจะอัปเกรดท่าเดินนะ ท่าเดินแอนิเมชันนะครับโอ เค แล้วเจอ กันนะครับภายในคลิปหน้านะครับ ก็ ขอให้โชคดีนะครับ เพราะว่ามันจะปีใหม่แล้วเนาะ ก็ ขอปิดคลิปไปเท่านี้ก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ